เนี่ย
อรุณสวัสดิ์
เสียร้านนั้นนั่นดิ
เขาเฮ็ดให้
คุณพ่อ
สามตัว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตื่นแล้วค่ะพี่น้อง
ร้านนั้นเอียงเกาะร้าน
สื่อสปอร์ตมหาสารคามมหาสารคามพิชา
พิชาตินะ
ตื่นแล้วอีพ่ออีแม่ อีพ่อกับเอื้อย
อุ้งยิงแข็งแฮงอีหลีเมื่อคืนเนี่ยตีสองมันยังตีต้องต้องเลยเมื่อคืนเห็นไหม
อืม
เพิ่นม่วนเพิ่นมีหมู่หลายปีนี้
มันนี่ตื่นเถอะบู
ปีนี้หมู่เพิ่นหลาย
มันกับตีสองมันตื่นรู้เนี่ย
มีหมูน้อยอ่ะ
พี่น้องมาตื่นแล้วนะครับ
กินข้าวแล้วไปหากินข้าว
พ่อนนท์
กินแล้วค่ะ
แล้วไป
กินมาแล้วครับ
กินกับยัง
กินข้าวกับอะไร
เอ้า มันเฮี้ยงเนี่ย
ขนมตาลเพิ่นเอามาฝากค่ะ
ขนมครับ
ใส่ทะลักเนี่ย
ไปกินเกี๊ยวไข่ดอกก็จะไปเกี๊ยวเอง
เจียวให้กินนะ
กินไข่เจียวอีกเหรอ
อืม
เอออยากกินไข่เจียว
โอ้บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
นั่นแหละกินอ้อมปลามันจะย่างได้ก็แม่ไปอ้อมปลา
เนี่ยต้มไก่จีนะ
อ้อมป่า
บ่อ้อมปลา
แกงปลาอ้อมป่าครับ
เลี้ยงปลาไหม
เดี๋ยวไปเกี๊ยวไข่
ปีนี้อุ๋งอิ๋งหาวเด้อุ๋งอิ๋งหมู่มีแต่หมู่รุ่นเดียวกันเลย
ฝีมือ
ม้วนหลาย
สิบแปดสิบเก้า
วิ่งกลับตีสอง
ม้วนหลาย
อุ๋งอิ๋งกลับตีสอง
เดี๋ยวซื้อไข่มาไปเบิ่ง
ครับดูครับคุณแม่
ซ้อมมาสั่นนี่บอกเออกัน
ป๊าดแล้วผู้น้อยหลายจนว่าหลงหลงข้างหลังเลาแหม ดากเลาลีบแหม
อุ่นแกงปลาในหม้อนั่น
จ้ะ
ผู้ใดกับพ่อน้อยสักเลยดอก
เออแม่น
เอื้อยอ้วนขึ้นเดะนี่
โอ้ย
มันพอดีเหรอเด้ตะกี้มันจ่อยโพด
อันเบียนหนักสี่สิบเก้า
อืมมันเริ่มพอดีแล้วอ้วนขึ้นแล้ว
หนักกว่าเอื้อย
กินกับเราไหม เราจะทำเผื่อ
เรากินแล้วครับ
บ่น้อยไป
คุณพ่อ
เอาไม่กินหรอกอาหารแบบนี้
แล้วกินอะไรอ่ะ
ฮะ
กินตำบักหุ่ง
เขาต้องกินตามซั่ว
เอาทำให้กินเนี่ยทำให้กินเนี่ย
กินตามซั่วตาม
ตำบู
ป๊า
แจ้งตัวสวยแท้อ๋อแต่งตัวสวย
เบิ่งแต่ข้างหน้าก็พออย่าเบิ่งข้างหลัง
อันนั้นขยะไม่ถือ
อาบน้ำแล้วมั้ยเนี่ย
ค่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยๆแม่เบิ่งหน้าล่ะมัน มันล่ะ
คือมันคือบ่ทันได้แดก
ก็นั่นล่ะ มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นนี่แหมเบิ่งล่ะ
หน้ามันฉ่ำ
ฉ่ำเกินไป มันต้องซื้อกระดาษซับมันมาแล้ว
หน้าฉ่ำทอดปลาอะไรวะ
อีพ่อนนท์สิ
อีพ่อโจกลับมาแล้วอีพ่อโจ
อีพ่อนนท์สิป่นไข่ค่ะ
ปนไข่อยู่ไหนวะ
บนไป
ป่นกัน
เจ็บเด
แบบใดปนไข่วะ
แบบใดครับ
บอกแบบว่าตอนนั้นอยู่ปนไข่วะนะ
แม่บีเข้าครัวเองเลยนะคะ แต่ว่าพ่อนนท์เป็นคนทำค่ะ โอ้ปลาสมมีปลาสม
ปาแตง
อ๋อ
ผู้ใดไม่ได้ป่าไม่ได้ใส่อันนั้นน่ะป่า
อบ ซื้อน้ำพ่อแหลม
อืม
ปลา
โอ
พ่อแหลม
เอาปลาซื้อ้น้ำพะแหลมหรือเปล่า
แล้วหมานเตะ
แล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังได้
พ่อแหลมแล้วได้ตัว เกือบโลไหมตัวนั้น
มันว่ามันไส้เบ็ดบ่ครับ
อืม
เป็นบ่ไส้เบ็ดเด้เนาะเออไส้เบ็ดได้
ใช้เบสได้ใช้เบสได้
เราแห่งมาอยู่บ่ไส้เบ็ดก็ยิงผู้
เมื่อวานเมื่อคืนแยกย้ายกันตีสองป่ะจ๊ะพี่น้อง
อืมตีสอง
ติ่นมาซะติ่น
คุณมวนหลาย
หมู่เลิกตีสี่เนาะ
อันสีซอกไม่ได้สั่น
แต่มันก็เต้นได้เด้อุ๋งอิ๋งก็ได้ หมุนนำหมู่ได้อยู่ปิ้ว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 อยู่
เพิ่นว่าเพิ่นเต็นไปอยู่เด้
อืม แต่ว่าต้องได้เบิ่งก่อน ครัวคุณบีและครัวคุณนนท์
ซื้อรายการบ่
แม่นค่ะ
ซื้อรายการ
ผักมาเลย
ตีท้ายครัวค่ะ
ตีท้ายครัว
ตีท้ายครัวค่ะพี่น้อง
แต่เสียงตีให้ก็เป็นตาแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
ปวด
โอ้
มีดเด้ไก่นี่แหละเอา
เอากันไกลจังไหนเนี่ยมาตัดอันนี้เพิ่นน่ะ
เอาแม่เจ้าคิดอยากเขาอยู่บ่เจ้าสิกินข้าวนำเพิ่นได้อยู่บ่
อยากอยู่เป็นก็ยังหิวเข่าวนี่ล่ะ
ว่ามันก็ IF เนาะมันก็เที่ยงกว่าบ่ายโมงแล้ว
อืมเป็นก็ยังหิวเข่าวนี่ล่ะพวกนี้นี่แหม่อยากกินทอดปลานี่แหม่
จ่อยจุดดากลงเนาะ แม่บีเป็นคนที่ดากต้นมากเลยนะคะบนดากเสียนะคะ เพราะว่าผอมลง
หายอยู่ติ
หายดาก
แต่ว่าเสื้อผ้าก็ใส่แบบไอ้ชุดเก่าอยู่เดะ
กระสุดเก่าอยู่แต่ดากมันเสีย ดากมันบ่ตุง ช่วงเอวก็หายกับแขน แขนเล็กลง เอวเล็กลง
คุณล่ะ
ดากเล็กลง
เอาซ้ำป๋อมแป๋มได้บ่
โอ้ยแม่ หลาแทบซอก
ด่าแทบซอยอีกแล้ว
หมายถึงว่ามันเกือบซอก เพราะว่ามันมันจ่อยลงโพด
เอ้ยถอย
อ๋อ มัน
แม่นเกิดภาวะเบื่อแป้งไหมกินข้าวก็สิฮากกินหยังก็สิฮาก
มันอันนี้เห็นบ่
เอาเอาเอา
มันหูปัญญังเต็ม
น้ำมันหยังนั่น
เฮียแบบนี้
น้ำมันเอ้ย
เอาผ้ามาไปบีบเพื่อเฮียแบบนี้เผื่อมันออกใต้น่ะ
มันแตกบ่พ่อ
ยังวะเอาผ้ามาผ้าทิชชู่ก็ได้
นี่ครับค่ะ
ผ้าเช็ดชู่ผ้าเช็ดชู่ไปได้ปะ
เอาผ้าเช็ดมือ อันนี้แม่สีส้มสีชมพูสีชมพู
นี่ได้ปะ
ได้ยังได้
ผ้าเช็ดชู่ใส่
เออเต็มมือเลย
ว่าแม่นมันรั่วหรือเปล่า
แต่ว่าคือ เฟียดออกที่
มันน่าจะแตกไหม
ชอบตอนใดเนี่ย
เพราะหลายสี่โมงแรง
วงสองกันบอก
แถบซอกซื้อเจ็ดหนึ่งบอกหนึ่งเจ็ด
อือฮึ
จะได้เนาะ
พูดแล้วเนาะ
บ่เห็นน้ำเพิ่นด้วยน่ะขับรถด้วยน่ะตอนน่ะ
ครัวคุณ
บีเห็นอยู่มันบ่
คุณนนท์ครัวคุณนนท์หน่อย
ครัว
แม่นครัว
แม่น
ครัวคุณนนท์
คุณนนท์
โดยตรง
แต่คุณบีเป็นคนกิน
อืมหิวข้าวแล้วเนี่ย
ผู้ยืนผู้ยืนคุ้มยืนเฝ้า
พ่อปานลาพี่เล่เป็นผู้เฮ็ดลาเป็นผู้กิน
ผู้ยืนเฝ้า
ครัวคุณนนท์คุณบีเป็นคนรอ
แล้วจะไปกินต้มไก่บ้านรีพอร์ตจักมืออยู่
คุณบีเป็นคนรอสแต็ก
วันที่โอ๊ตไปบ่อยมาก งานชัยภูมิหลายครับ
เออ
สร้างถ้าบ่ได้ไปนำเนาะ
ไอ้กันใช้แล้วว่าไปจากเที่ย้
โอ
เขาก็ไปวงคุณนะ
ไปเลยลืมข้าวไป
ไอ้กันใช้แล้วว่าไปจากเที่ยคันไปเราก็บ่ไปจากเที่ยบอก
อืม
นั่นนั่นไม่
เราไปไปเราก็บ่ไป
ไปแล้วก็ไปถ่ายคลิปหน้าบ้านแล้วก็
บีว่า
ก็แค่นั้นก็เลยถ่ายคลิปเดียว
ลักหนี้เออ
แล้วก็ออก
ลักหนี้
อยู่วง
ไปงาน
อยู่วงพอได้ถ่ายคลิปคลิป เป็นหยังจังบ่ฮู้บ่
บ่พากันตื่น
สู้ให้ตื่นสวยบ่ายสองบ่ทันตื่นอยู่กูสิไปนั่งเซเวอยู่อยู่ผู้เดียวเนาะ
จะสิไปท่ายังวะเดียก็ได้ได้แต่บรรยากาศเฮือน
ตื่นสวยบริการล่ะมา
หมายถึงว่า
เอาแบบไฟแดงบ่
ไปหอดเพิ่นนอนพอดี
หันหน้ามาเลยหันหน้ามาเลย
ป๊าดครัวคุณนนท์
พวกคุณนนท์พี่ทำเพราะอะไรรู้ไหมหิว
บ่
ขอโทษเองเด้
เมียบังคับ
แต่ว่าเลาญ้องกินเมียเลาเป็นเป็นเด้ อั่นเมียเลาเฮ็ดให้
ทอดไข่เค็มอ่ะ
เออ เมียว่าเค็มโอ๊ยพอดีแล้วมันบ่เค็มเออ
เรียกอยากขายว่าอย่างเขา
โอ้
เอ้าแม่ความจริงปรากฏ
ป้า
พี่เห็นคือเถอะล่ะ
อุ้ย หอมแห้ง
เจ็ดเป็นปลาแรงปลาแรงปลาแรงนี่คือดนตรี
โอ้อีผากเมื่อบ่ทันได้กินหอมแห้งนี่นี่อีนี่ก็ตอแหลอีกหมูบ่ทันได้กินหอมแห้งเลย
เนี่ยครับ
เอาก็
เขาให้ทายอยู่ดอก
เห็นบอกรายการทีวีบอกเห็นว่าเขาอันนั้นใส่ไปโอ้ยหอมมากเลยสิ
อุ้ยอร่อยมาก
น่าอร่อยจังเลย
อีหยังว่าบ่ได้บ่เออ
บิวบิวเขาบิว
ได้กินไปว่าทันได้กินอยู่ดอก
เออ
อุ้ยอร่อย
บอก
หอมแห้งนี่เห็นไหมตอแหลชิบหายเลย
เฮ้ยแต่อันนี้ได้กินแล้วนี่ได้กินแล้วได้กินแล้ว
อ่าอันนี้จะกินแล้วนี่
เอออันนี้ของ
นะ
อันนี้
แท้ป่ะ
เมื่อเมื่อกี้เขาก็รับ
หอม
เอา
ประทานอุ้ยหอมแห้งข้างแขวด้วย
เจ้าถือเจ้าเตรียมตีนไปยันผู้อื่นได้เหมือนนี้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละลบเด้อลบเด้อ
เบิ่ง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 คุณล่ะ
ฮึบ
โอ๊ย
โอ๊ยเสร็จกันพี่น้องมันสิมึน
ไปไปไม่เสร็จ
เสียดอกเดียวยี่หมื่นเออ
ไปชัวร์
จะเห็ด
ต่อใครแบบว่าว่าใส่ตะหลิวนะครับ
เดี๋ยวแม่บุญมาดาแม่เอามาแล้วแหละ
มามาแล้วถือมีดมาปอม
ถือมีดมาพร้อมบัด
ปอกหัว
โอ้ย
มวนกรุ๊ปกับพี่น้อง
อยู่บ่ได้ดอกคอยคอยเอา
อุ้งอิงมาแล้ว
มันหอนอีก
เออ
ตัวหมูดีดีเด้เพิ่นนี่
นี่เลยขายมันตัวบ่มันตัวไหน
ตัวบ่
เอาเบิ้งเบิ้งกูน่ะเบิ้งป้าตัว
ตัวบ่เนียนตัวบ่เนียน
เออ
ป้าไอ้ไก่แท้เอาแบบ
ตัวได้แต่ข่อยนี่นะ
มันตัวแม่
ตัวบ่เนียนเลยพี่น้อง
อันนี้อ้อมปลา
เรียกกับพี่น้องครับครัว
อ้อมปลาอันกินกับยายไหนเจ้า
สาเหตุที่พ่อการใช้บ่ไปบ้านแม่บีก็คือ
เห็นปลาไปแม่มาไว้
<laughs> เราว่าแม่บีตื่นสวย
ไปไปทุกเที่ยแหละ
แล้วไปแล้วไปนี่
ไปแล้วเราก็ไปหน้าบ้านแล้วเราก็ไป
เขาพากันนอน
ถ่ายคลิปเละถ่ายคลิปหน้าบ้านหลังกันนี้
เออเขาพากันนอนแล้วเรากันไป
แล้วก็นี้
ก็ไปมึงเห็นปลา
อุ้งอิงก็นอน
อุ้ยลา
พ่อไป
เบิดดิ
ลาคนรักเนี่ย
ปลาพ่อมันมึงเห็นไป
ปาด
ไปยังไง
ปลาแม่สิมักหนึ่งมือ
ปากคอ
โอ
อื่น
ปากคอไง
้ยจังกี่แหละเห็นโอโอจังน้อยเนาะบ่เนี่ย
พ่อแหลมวะ พ่อแหลมวะ
ฮะ
เห็นมันโอโอมักไว้จังซั่นจังน้อย
อืม มันบ่โอดอกมันสดอยู่
พ่อแหลมว่าในรอบสามสิบปีได้เราได้ตัวใหญ่
สองร้อย
แปดขีดเก้าขีด
โอ
ตะหลิวเสียเบี้ยร์ตะหลิวมาเนี่ย
มีหมองรับซื้อพร้อมสิ
ตะหลิว
ตะหลิว
มึงแมวหันมากันบ่
เดี๋ยวอยู่นั่น
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง。